สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนะคะในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนในบทที่หนึ่งเรื่องใบโบกใบบัวกันนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าหลังคุณครูเนี่ยมีรูปภาพอะไรเอ่ย รูปอะไรนะ รูปช้างใช่ไหมคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าช้างเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้าง นักเรียนรู้ไหมคะ พอจะตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวคุณครูมาเฉลยนะคะ อวัยวะของช้างเนี่ยประกอบไปด้วย หนึ่งก็คือตา สองก็คือ งา สามคือขา สี่คือหู ห้าก็คือหาง หกก็คือ งวง อ่า นี่นะคะก็จะเป็นอวัยวะของช้างนะคะ แล้วนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าช้างสองตัวเนี่ยมีสีที่ไม่เหมือนกันและมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน อ่า จะเห็นได้ว่าช้างสองตัวนี้นะคะ ในช้างสี ฟ้าจะมีงาเป็นช้าง ตัวผู้หรือช้างเพศผู้นะคะ มีชื่อว่าใบโบก และช้างอีกตัวมีสีส้มไม่มีงา เป็นช้างเพศเมียมีชื่อว่าใบบัว ซึ่งในบทที่หนึ่งเราจะมาเรียนในเรื่องของใบโบกใบบัวกันนะคะ ก่อนที่เราจะมา เรียนรู้ในเรื่อง ใบโบกใบบัวมีลักษณะเป็นอย่างไร เรามารู้จักคำ ที่เกี่ยวข้องหรือในส่วนของ จากคำนำเรื่องของบทที่หนึ่งกันนะคะ คำแรกนะคะคำว่าตา ตออาตา อีกครั้งนะคะ ตา ตออาตา ไหนนักเรียนลองสะกด ตามครูสิคะ ตา ตออาตา เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ ว่างา งออางา งา งออางา ไหนนักเรียนลองสะกดตามคุณครูสิคะ งา งออางา เก่งมากค่ะ และ คำว่าขา ขออาขา อีกครั้งนะคะ ขา ขออาขา ไหนนักเรียนลองสะกดตามคุณครูสิคะ ขา ขออาขา เก่งมากค่ะ คะคำว่า หู หออูหู อีกครั้งนะคะ หู หออูหู อ่าไหนนักเรียนลองสะกดตามคุณครูสิคะ หู หออูหู เก่งมากค่ะ คำต่อไปคำว่า หาง หออางอหาง หออางอ หาง ไหนนักเรียนลองสะกดตามคุณครู นะคะ หาง หออางอ หาง เก่งมากค่ะ คำว่างวง คำว่างวง งอ อัว งอ งวง จะสังเกตได้ว่า วอที่อยู่ตรงกลางไม่ใช่ตัววอแหวนนะคะนักเรียนแต่ว่ามันคือสระ อัว สระอัวถ้ามีตัวสะกดงองูอีกตัวตามหลัง ไม้หันอากาศที่อยู่บนงองูตัวแรกจะหายไป กลายเป็นงออัวงองวง ไหนลองสะกดตามคุณครูสิคะ งออัวงอ งวง อีกครั้งค่ะ เก่งมากค่ะ คำต่อ คำว่าใบโบก ที่ช้างสีฟ้านะคะใบโบก บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก อีกครั้งนะคะบอไอใบ บอโอกอโบกใบโบก ไหนนักเรียนลองอ่านสะกดตามคุณครูนะคะ บอไอใบ บอโอกอโบกใบโบก อีกครั้งค่ะ เก่งมากค่ะ คำต่อไปที่ช้างสีส้ม ใบบัว ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ไหนสะกดตามคุณครูสิคะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ไหนนักเรียนลองสะกดเองหนึ่งครั้งค่ะ เก่งมากค่ะ คำว่ามา มออามา มออามา ไหนนักเรียนลองสะกดตามคุณครูสิคะ มออามา เก่งมากค่ะ คำต่อไป มออีมี มออีมี อีกครั้งนะคะ มออีมี เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่า ดู ดออูดู ดออูดู ไหนนักเรียนลองสะกดสิคะว่า เก่งมากค่ะ คำสุดท้ายคำว่าไม่ คำว่าไม่ มอไอไม่ไม่ไม้เอกไม่ อีกครั้งนะคะ มอไอไม่ไม่ไม้เอกไม่ อ่าไหนนักเรียนลองสะกดตามคุณครูสิคะ มอไอไม่ ไม่ไม้เอกไม่ เก่งมากค่ะ ท้ายนี้นะคะ เรามาทบทวนอ่านคำทั้งหมดที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ อ่านแบบไม่ต้องสะกด ไหนเรามาลองดูกันนะคะว่านักเรียนอ่านได้ไหมเอ่ย อ่าคำแรกอ่านว่า ตา งา ขา หู หาง งวง ใบโบก ใบบัว มา มี ดู ไม่ เก่งมากค่ะ และนะคะครูขอฝากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในไลน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ